ดูเหมือนจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วล่ะ
โบจังเป็นอะไรไปนะ
นี่แหละคือฉันตัวจริงละ
ก้นดุกดิกบอยอย่าให้น้ำมูกดุกดิกบอยแย่งกระดาษอีกแผ่นไปเด็ดขาดนะ
คุณเป็นใครครับ
ตำรวจหน่วยสืบสวนพิเศษคดีลึกลับที่ยังไม่คลี่คลายคาบิวคาจะปะปะรุปะกะปะปะรุคาจะปะปะรุปะกะปะปะรุ
นามสกุลเดียวกันชื่อเดียว
เต้นกับร้องเพลงและพลังเพิ่มเหรอ
ไปทวงน้ำมูกของโบจังกลับคืนมากันเถอะ
ปลุกพลังที่ยังหลับไหลอยู่ในตัวเองให้ออกมา หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซะ
นั่นก็คือ
พลังแห่งอินเดีย
ผู้ที่เหมาะจะเป็นคู่หูกับเรามีเพียงผู้แข็งแกร่งเท่านั้น
ทุกคนลุยกันเถอะ
ส่งกระดาษนั้นมาซะ
แบบนั้นไม่สมกับเป็นโบจังเลยสักนิด
แล้วสมกับเป็นโบจังนี่มันยังไง
นายรู้อะไรเกี่ยวกับฉันบ้าง
พอได้แล้วล่ะ
น้ำมูกฉันน่ะไม่ไหลอีกแล้วล่ะ
ถึงโบจังจะน้ำมูกไม่ไหลแล้วถึงจะเปลี่ยนไป แต่ฉันยังอยากเล่นด้วยกันตลอดไป
โบจัง
นามัสเต
ไฟโย
เครยอนชินจังเดอะมูฟวี่ตอนร้อนแรงแซ่บเวอร์แดนเซอร์แห่งคาซึคาเบะเอานี่เป็นของฝากจากอินเดียละกัน
ถ้าจะพูดแล้วก็ของฝากหรอก
เย้